หก กำไรชีวิตข้อคิดยามแก่ ฝากถึงคนวัย สี่สิบถึงหกสิบ ปีขึ้นไป แล้วคุณจะเข้าใจชีวิตตอนแก่มากขึ้น หนึ่ง เมื่อไหร่ที่โมโห ลองนั่งนิ่งๆ แล้วคิดทบทวนดูว่า เวลาชีวิตที่เหลืออยู่บนโลกใบนี้ มันมีอีกสักกี่วัน นาฬิกาชีวิตคนเรามันเหลือน้อยลงทุกที แล้วทำไมเราต้องไปเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่องด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อมีอะไรมาทำให้คุณไม่พอใจหรือโมโห อย่าโวยวายออกไป แต่จงนิ่งและใช้สติให้มากๆ แล้วคุณจะเข้าใจแก่นแท้ของมันเอง สอง เราอาจไม่ได้รวยล้นฟ้าเหมือนมหาเศรษฐี แต่เราสามารถมีความสุขกับสิ่งที่เรียบง่ายรอบตัวได้ ในขณะที่เศรษฐีบางคนก็อาจจะโหยหามันอยู่ ชีวิตเราแต่ละคนเกิดมาไม่เหมือนกัน การมีความสุขก็แตกต่างกัน แค่เรามีสุขภาพที่แข็งแรง กินข้าวได้อิ่ม นอนหลับได้สบาย ไม่เจ็บไม่ป่วย เท่านี้ชีวิตก็ดีมากแล้วนะ สาม หลายๆเรื่องที่ผ่านเข้ามา มันอยู่กับเราได้ไม่นาน สักวันมันก็จะจากไป มันแค่กระทบเราชั่วคราวเท่านั้น แม้จะมีความทุกข์เข้ามา ก็ให้รู้ว่าสักวันมันก็จะผ่านไป และความสุขก็เหมือนกัน เข้ามาหาเราได้ไม่นาน สักวันมันก็จะผ่านไปเช่นกัน เพราะเป็นสัจธรรมของชีวิต สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นก็ให้จงรู้ไว้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา สี่ ในโลกนี้ไม่มีใครถูกหรือผิดต่อใคร ทุกเรื่องที่เกิดขึ้น ถ้าลองคิดดูดีๆ เราจะพบว่ามีแต่ถูกใจหรือไม่ถูกใจเท่านั้น ถ้าสิ่งที่เราทำคนอื่นเขาชอบ เขาถูกใจ ยังไงเขาก็มองว่าเราไม่ผิด แต่ถ้าสิ่งที่เราทำมันไม่ถูกใจเขา ต่อให้ทำถูก ทำดีขนาดไหน เขาก็ยังมองว่ามันผิดอยู่ดี เพราะฉะนั้นจงจำไว้เสมอว่า ไม่มีใครทำให้คนทั้งโลกรักได้ และไม่มีใครเอาใจใครได้ทุกคน ห้า เมื่อไหร่ที่กลุ้มใจ ก็ลองสูดลมหายใจลึกๆ ใช้สติไตร่ตรองดูว่า ชีวิตนี้มันมีแต่ลดกับลด เพราะทุกวินาทีที่ผ่านไป มันย้ำเตือนกับเราว่า เวลาของเราน้อยลงไปอีกหนึ่งวินาทีแล้วนะ เพราะฉะนั้นอย่ามัวกังวลใจกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง อะไรที่ทำให้มีความสุขก็จงทำมัน เพราะการมีชีวิตอยู่ต้องอยู่อย่างคนมีความสุข มันถึงจะเรียกว่าการใช้ชีวิต หก อย่ามองข้ามความสุขรอบตัว เพราะมันคือความสุขง่ายๆที่เรามองข้ามกัน ในวันนี้ถ้าเรายังกินข้าวได้ ยังนอนหลับสบาย มีบ้านให้หลบฝน หลบแดด อยากไปไหนก็ได้ไป มีบ้านให้กลับ มีคนที่รักอยู่ข้างกาย ถ้าคุณมีชีวิตแบบนี้ ก็ถือว่าคุณโชคดีกว่าคนทั้งโลก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ